สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ยี่ห้อซัมซุงมานำเสนอฟังก์ชัน การใช้งาน Single User นี่ครับ คือฟังก์ชัน ลดการใช้พลังงาน ขนาด แอร์เรายังเย็นอยู่นะครับก็หมายถึงว่าประหยัดพลังงานนี่เองนะครับ โดยสาระสำคัญของฟังก์ชันนี้ก็คือควบคุมอุณหภูมิให้เรานะครับอยู่ในช่วง 24-30 องศานะครับคือถ้าเราตั้งต่ำกว่า 24 องศาก็จะปรับมาเป็น 24 องศาอัตโนมัติให้เรานะครับ ก่อนอื่นนะครับมาสาธิตการใช้งานนะครับ ถ้าเราเปิดแอร์นะครับ การจะใช้งานในฟังก์ชันนี้ก็จะมี เข้าใช้งานได้ 2 แบบนะครับ 1 คือตรงนี้เลยครับตรงที่เห็นสัญลักษณ์ Single User นะครับแล้ว 2 ก็คือ ตรง Option นี่ครับเราก็มาเลือกนะครับอันนี้คือ ในการใช้งาน ทางลัดนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ขีดขีดนี้จะกระพริบอยู่นะครับ แล้วก็จะหายไปนะครับนี่ครับแล้วก็จะขึ้นตรง ข้อความภาษาอังกฤษนะครับ Single User นะครับ แล้วก็พอเรากดใช้งานไป บานสวิง ขึ้นลงอัตโนมัติก็จะทำงานให้เรานะครับ ก็ สาระสำคัญก็ประมาณเท่านี้นะครับก็คือให้เราควบคุมอุณหภูมิให้เราอยู่ในช่วง 24-30 องศานะครับให้เรา ตั้งไม่ต่ำกว่า 24 องศานะครับคือให้เราตั้ง 24 องศาขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้เรา ประหยัดพลังงานนะครับ ในโหมดนี้นะครับ โหมดนี้ก็สามารถปรับ บานสวิงได้นะครับ จะให้หยุดก็ได้ครับ หรือให้ทำงานนะครับแล้วก็ speed พัดลมนะครับ ปรับได้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกนะครับเราก็กดที่ Single User นะครับที่เดิมนะครับก็ยกเลิกไปแต่ถ้าจะใช้งานตรง Option นะครับก็กดที่ Option นะครับ แล้วก็มาเลื่อนหาในสัญลักษณ์ลูกศรนี้ครับ ให้ ไปกระพริบที่ Single User แล้วก็กดที่ Set อีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ Single User ก็จะขึ้นแล้วอันนี้ก็กระพริบ แล้วก็ สัญลักษณ์ บานสวิงนี่ก็จะทำงานอัตโนมัติให้เรานะครับ ครับถ้าเรายกเลิกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดที่ Single User ตรงกลางนี้ก็ได้ครับ ตัวหนังสือก็จะหายไปครับ เท่ากับยกเลิก ฟังก์ชันนี้ใช้ได้เฉพาะในโหมด cool นะครับ คือโหมดความเย็นนะครับ สมมติว่าอยู่ในโหมด dry เราจะกดใช้งานกดไม่ได้นะครับ นี่ครับ ใช้งานได้เฉพาะโหมด cool เท่านั้นนะครับครับ ก็ในการใช้งานฟังก์ชันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับ สวัสดีครับ